Head down, feeling like Rapunzel. Head down, feeling, head down, head down, feeling.
พาทุกคนนะคะมาส่องรูปภาพน้องลิซ่ากับทีมLALISA Comicsของน้องลิซ่าค่ะ โดยล่าสุดนี้ค่ะมีรูปภาพน้องลิซ่าถ่ายภาพกับศิลปินผู้วาดภาพ comics ให้กับน้องลิซ่านั่นก็คือคุณ MinoMiyabi นะคะ แล้วก็ทีมLALISA Comicsนั่นเอง ซึ่งเป็นการเจอกันที่ แอล เอ นะคะเนี่ยบอกว่าเป็น pop-up ที่ แอล เอ นั่นเอง ก็จะเป็นชุดที่เต้าลิสนะคะ ปรากฏตัวไปหาเพื่อนๆที่ pop-up เลยเนาะเรียกได้ว่าสวยมากแล้วก็หล่อกันมากๆเลยนะคะ ซึ่งคุณ MinoMiyabi เนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์โดยการใส่หมวก ใส่ผ้าพันคออะไรแบบนี้นะคะ และทุกคนก็ได้ถ่ายภาพด้วยกันค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเพื่อนๆยังสามารถสั่งซื้อกันได้นะคะสำหรับการ์ตูน comics ของน้องลิซ่าค่ะเรียกได้ว่าดีงามมากๆเลยนะคะทำงานหนักมาด้วยกัน ซึ่ง pop-up ที่โตเกียวนะคะ ก็มีการจัดเช่นกันเนาะที่ญี่ปุ่น แต่ว่าเอ็นไม่แน่ใจว่าได้เจอกันหรือเปล่านะ แต่ว่าอันนี้ก็คือไปเจอกันตอนอยู่ที่ แอล เอ ค่ะทุกคน อย่างไรก็ฝากอุดหนุนนะคะ comics ของน้องลิซ่ากันเยอะๆนะอ่ะแต่ว่ารูปภาพที่เอสได้เห็นมานะคะ ก็คือไม่แน่ใจว่าต้นทางนี้ออกมาจากไหนอย่างไร เพราะว่าไปส่องที่ ไอ จี ของนักวาดของเราก็ไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวถ้าทราบต้นทางมานะคะ จะมาโพสต์บอกเด้อจ้าทุกคน นอกจากนี้นะคะชาร์ตเพลงนี้แอดก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วย เพราะว่า Alter Ego ของน้องลิซ่าค่ะ ยังขึ้นชาร์ต Top Album Sales และ top ยอดขายอัลบั้มสูงสุดในปัจจุบันนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ สอง แล้วของ ยู เอส เอ หรือว่า Top Current Album Sale นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะเต้าลิส ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะได้เจอกันแล้ว
Head down, feeling like Rapunzel. Head down, feeling, head down, head down, feeling.